สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ คุณได้ 9 คทานะคะ กลับหัวส่วนเขาเป็น Emperor นะคะ วันนี้มีแนวโน้มว่าคู่รักที่มีปัญหาน่าจะได้เคลียร์ใจนะคะ แล้วก็ได้คืนดีกันแหละนะ คุณนะคะลดกำแพงในใจลงนะคะ 9 คทาที่กลับหัวถึงแม้ว่าที่ผ่านมาปัญหาเยอะนะคะ มีความบอบช้ำทางจิตใจเยอะ แต่ว่าวันนี้จะเปิดใจให้คนรักของคุณเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมาดีนะ เขาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็มีการเสียสละนะคะ อะไรบางอย่างเพื่อคุณนะคะ ในพลังงาน make the effort เมย์มองว่าเขาน่าที่จะแบบว่ายอมทำอะไรเพื่อคุณเสียสละเพื่อคุณนะ เพื่อประคับประคองชีวิตรักตรงนี้ต่อไปข้างหน้านะคะ พลังงานจักรวาลบอก big happy change นะคะ สิ่งนี้นะคะจะทำให้คุณสองคนนั้นมีความสุขมากขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบมีปัญหากันมานานนะคะสำหรับชาวมีนเท่าที่ดูเนี่ยดวงรายวันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้เป็นพลังงานดีๆแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสก็รีบเคลียร์ปัญหากันนะคะในวันนี้นะคะ พลังงานมันมาบวกนะ ถ้าเคลียร์วันนี้ก็อาจจะได้รับผลลัพธ์ที่มันแบบ happy ทุกคนนะคะ